เธอพยายามดึงกูขึ้นแต่กูกลับเป็นตัวเองลงบอกให้เลิกใช้ยาแต่ใจกูมันพังจนหล่นบอกให้มองไปข้างหน้าแต่กูไม่มองแค่วันเก่าสุดท้ายจะหายไปเหลือแค่กูนั่งจมกับตัวเราเธอบอกว่ากูไม่มีค่ามากกว่าที่คิด แต่กูแม่งไม่เคยเชื่อใจตัวเองสักนิด ทุกครั้งที่เธอให้โอกาสกูก็ทำทำให้ความรักเป็นสิ่งที่กูไม่ควรจะมีมองไม่กล้าสีละลายในน้ำแข็งที่ยื่นมือให้กูแต่กูกลับผลักเธอออกกูเห็นเธอร้องไห้แต่กูแม่งเมินเฉยเหมือนคนโง่ที่ทำลายสิ่งที่ดีที่สุดไปเองโทรศัพท์เธอสั่นกูแม่งไม่เคยล็อกเธอทักมากี่ครั้งกูแม่งทำเป็นลบกูไม่ได้อยากเสียเธอแต่มันเป็นแบบนี้ไม่ยอมยอมสัสๆเพราะกูแม่งเป็นคนโง่เธอพยายามดึงกูขึ้นแต่กูก็เป็นตัวเองลงบอกให้เลิกใช้ยาแต่ใจกูมันพังจนหล่นบอกให้มองไปข้างหน้าแต่กูไม่มองแค่วันเก่าสุดท้ายจะหายไปเหลือแค่กูนั่งจมกับตัวเรามึงบอกว่ารักแต่กูไม่ทำให้มึงเจ็บ มึงพยายามให้กูดีขึ้นแต่กูไม่ปฏิเสธตอนนี้ไม่มีมึงแล้วกูถึงเข้าใจแต่ก็สายไปกูเลยต้องจมอยู่กับโอเมกาซีทุกคืนกูนั่งมองรูปเก่าที่มองยิ่งรู้สึกว่าแม่งสายไปแล้วมึงเคยอยู่ตรงนี้แต่มึงไปไกลเหลือแต่เงาของมึงที่ติดอยู่ในใจ โลกที่มึงพูดถึงว่ามันสวยกูแม่งเห็นแค่ขวดยากับซองยากูรู้ว่ามึงหวังดีแต่กูแม่งไม่เอาสุดท้ายมึงเลยหายไปเหลือแต่กูกับความว่างเปล่ามึงให้กูเลือกแต่กูเสือกเลือกยามึงให้กูรักตัวเองแต่กูเสือกเกลียดตัวเองกว่ามึงให้กูอนาคตแต่กูแม่งอยู่แต่ในอดีตเลยจบลงแบบนี้ไม่มีใครผิดนอกจากกูว่าไม่กล้าซีนกูแม่งซัดไปอีกแล้วตอนนี้ไม่มีมึงแล้วไม่มีใครมาฉุดกูจมอยู่กับเสียงเพลงกับความเงียบกับตัวกูเองที่แม่งไม่เคยดีพอกูแม่งเห็นมึงเดินไปกับคนใหม่ไม่ได้โกรธแต่มันเจ็บชิบหายรู้ว่ามึงต้องเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะคนอย่างกูแม่งไม่สมควรในโลกเธอพยายามดึงกูขึ้นแต่กูก็เป็นตัวเองลงบอกให้เลิกใช้ยาแต่ใจกูมันพังจนหล่นบอกให้มองไปข้างหน้าแต่กูไม่มองแค่วันเก่าสุดท้ายจะหายไปเหลือแค่กูนั้นจมกับตัวเรากูมองตัวเองในกระจกและไม่รู้จักมองไปข้างหน้าแต่มันไม่มีทางไปถ้ากูย้อนเวลาได้กูคงไม่ทำลายทุกอย่างแต่ทุกสิ่งมันกลับมาหลอกหลอนในใจกูมองตัวเองในกระจกแล้วไม่รู้จักมองไปข้างหน้าแต่มันไม่มีทางไปถ้ากูย้อนเวลาได้กูคงไม่ทำลายทุกอย่างแต่ทุกสิ่งมันกลับมาหลอกหลอนในใจกูมองตัวเองในกระจกและไม่รู้จักมองไปข้างหน้าแต่มันไม่มีทางไปถ้ากูย้อนเวลาได้กูคงไม่ทำลายทุกอย่างแต่ทุกสิ่งมันกลับมาหลอกหลอนในใจกูมองตัวเองในกระจกแล้วไม่รู้จักมองไปข้างหน้าแต่มันไม่มีทางไปถ้ากูย้อนเวลาได้กูคงไม่ทำลายทุกอย่างแต่ทุกอย่างเอง